ไปเลยเข้า
มาตาสู้สู้
พี่น้องเข้าวันนี้สู้ๆต่อครับสู้ๆ ครับเดินทางต่อไปครับสู้ๆแล้วครับ เดินทางต่อไปเดินทางต่อไป ครับผม
ยังไม่อันยังให้ลูกเลย
เขาจะได้
เห็นแม่นะปากค่ะ
<laughs> กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ต่อไปครับผมเพื่อ แพร่กระจายบุญต่อไปครับ นี่ครับ คุณแม่จีก็ขึ้นย่างแข็งแรงครับคุณแม่จีโอ้คุณ
อ่า
<laughs> โอ้คุณแม่จีออกโทรทัศน์แล้ว
ออกโทรทัศน์
ครับผมสู้ๆคุณแม่ครับ โอ้
โอ้ แล้วมันแตงโม
โอ้ตาแข็งแรงอีหลีคุณ
ค่ะ
โอ้เนี่ยจังยืนซื่อๆกับสีวินเลย พอขึ้นมาแต่นี้ทิวทัศน์ข้างล่างสวยงามครับ ขยะในมือท่านลงถังเถอะครับ เข้าแถวครับเข้าแถวเข้าแถว <laughs> สู้ๆครับสู้ๆ
สู้สู้สู้ ยังไม่ขึ้นทางเลย หอดเด้อค่ะเอ้ยแม่หอดอยู่
ฮอดครับฮอดฮอด มาฮอดแล้ว
ยังว่าเนาะ
ครับผม
ร่มก็เย็นดี
คะแนนร่มดี
ก็สิมีร่ม
ยันตะฝนเลยเขายังไม่มีฝนกันแล้ว
โอ้ยเด้
คุณครับสงสัยคือบ่ขึ้นแล้วมั้ง
คืออยู่อ่ะ
แล้วอยู่ข้างล่างรถ รุ่นไม่ได้ขึ้นแล้วครับ
ใช้เดินพัน
พอพันแล้วพันแล้ว
ใช้เดินหัวปลายมัน
มีเสียงแว่วๆมากครับให้กำลังใจมาแล้วครับว่าได้1,000แล้ว 1,000 ขั้นบันได ครับระยะทางก็ มี ตีของไปนำทางครับผม
ตีละขั้น
ตีละครั้งลืม จับสาวบ่ถือแล้ว รั่วรั่วรั่วแล้วเมื่อย
ละครั้งตีละครั้ง
ตีละครั้งไปนำระวังทาง
โอ้
นี่ครับฮอดแล้ว โอ้ 1,000 ขั้นแล้ว โอ้ โอ้ ส่งก็ไปเลยครับ 1,000 ขั้น อีก 2,790 ขั้น เย็นดี บ่เว้าได้บัน บ่มีแห้งก่อน <laughs> ไปเรื่อยครับพี่น้องไปเรื่อย ไปเบิ่ง ข้างเทิงสิเป็นยังไงครับบรรยากาศข้างเทิง แห่งสูงแห่งร้อนครับว่ามันยิ่งสูงยิ่งหนาวครับ ยิ่งสูงยิ่งร้อน
โอ้ ตรงนี้ยิ่งสวย โอ้
โอ้เหลืองสีทองเลย
อ้าว จะมาเหี่ยวให้คักวันนี้แต่บัน
โอ้ครับวิวข้างล่าง สวยมากครับ
สวยมากเลยค่ะ
มีต้นบกกอกนะข้างทาง กอกภูเขา น้ำดื่ม25 บาท สปอนเซอร์20 บาท
เว้าถึงแล้วว่าคันบันไดนั่นเพิ่นสร้างไว้นั่นแล้วนั่นบ่ไกลซ้ำเฮามาโค้งพี่ทั้งนี้มันโค้ง
มาหันก็ขึ้นได้แต่ซ้ำหันแล้ว
เออคันต่อไปกันคืนหันน่ะว่าง500คันซ้ำแล้วนั่น บันไดสร้างไว้
ครับต่อไปสิรู้สึกสั้นครับสั้นจังหน่อยครับ สั้นครับทางสั้น เบิ่งความสั้นครับความชัน บันไดจะที่จังหน่อยครับพี่น้อง โอ้ ก้าวสั้น ก้าวแคบ โอ้ย มือข้างล่างพี่น้องครับผมมือข้างล่าง นะครับ ขึ้นไปเรื่อยครับพี่น้อง เมื่อยครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังเสียงฟังเสียง เศร้าหาบหาบ เริ่มจับเหล้าแล้วครับ เหล้ากับเหล้ามืน ครับยิ่งสูงโอ้ยิ่งสูงยิ่งสวยครับ วัดเขาวงพระจันทร์
อีกกันใจออกแล้วกันขึ้นวันนี้
เจ้าตะสังขารเจ้าของขึ้นกันว่าได้ ครับพักก่อนครับนายเขียวผ้าพักครับวันนี้ สู้ๆครับ นี่ครับมีหมองผักข้างทางครับมีร้านค้าครับขายของชำ เป็นเครื่องดื่มเป็นขนมนมเนยเป็นขนมขบเคี้ยวครับผมแก่กระหาย วันนี้บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีลมสวยๆพี่น้อง
เอากินมันหนักสิ
พี่น้องเขาพักเหนื่อยครับ
เหนื่อยนะก็พักบ้าง
เศร้ามีแห้งครับเศร้ามีแห้ง <laughs> อาร์ตเบิร์ดครับ
ยิดได้ ญาติพระอาจารย์เข้มว่า
ครับ
จงเลยบอกเต้นเบิ้งแม่ได้ใช่
เห็นเบิร์ดครับ
เอาขึ้นเห็นบ่
อ่ะ อย่างต่อครับ ไปตาสอน ตาสอนผ้าหยางครับวันนี้
ทิ้งเสื้อให้ตั้งมือ
ครับ
ร่ม
อ๋อตัวโอ้ขึ้นมากันต้นไม้ห้างเนี่ยบรรยากาศดีอีหลี เฮียแตกเลยพี่น้อง บรรยากาศครับ กิน
ไปช้าๆจะไปแห้ง
ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับผมยังกระเซ้า มีอากาศดีครับฝนบ่ตกแดดบ่ฮ้อนครับ เศร้าเมื่อยไปนำทางพี่น้อง เมื่อยครับเมื่อย สู้ๆครับ ไปเลยครับไปเรื่อย ใกล้แล้วครับไปแล้วใกล้เครื่องแล้ว ใกล้เครื่องแล้วครับ โอ้โห ขึ้นไปเรื่อยพี่น้อง ครับพี่น้องเขากำลังขึ้นมา เมื่อยครับเมื่อย ฟังเสียง สู้ๆครับสู้
พักพักพัก
สู้สู้ สู้แต่ว่าบอกว่าได้สู้ สู้ได้แต่ว่าว่าได้ อ่ะ